อ่ะทุกคนวันนี้เราพามาดู อ่าเหมืองแม่เมาะเนาะทุ่งบัวตงทุ่งบัวตอง คือที่แอดมินยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มันคือ เหมืองแม่เมาะเนาะก็ประมาณว่าเป็น คือที่มันเป็นเนินตรงนี้ได้เนี่ยก็คือมันเกิดจากการถม ของมนุษย์ทั้งนั้นนะคะ ก็คือขนดินมาถมเนาะก็กลายเป็นประมาณว่าภูเขา แล้วก็ทำมาเป็นสวน ให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเหมืองเนาะ อ่าเหมือง ข้างหน้านู่นนะคือเหมืองเหมืองที่ขุดกันทั้งหมด เห็นไหม อ่าคือเหมืองแล้วก็ ตรงนู้นจะเป็นทุ่งดอกบัวตองนะมันจะมีอยู่สองชั้นนะ อันนี้คือชั้นบนสุดนะคะที่เราอยู่กันนะ ตรงนู้นก็ขุดเหมืองเหมือนกัน คือเหมืองกว้างมาก กว้างจน อ่าปึ๊บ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 มาอย่างนี้นะดู เหมือง อากาศก็เห็นแดดเนาะแต่ลมเย็นอยู่นะคะ อ่าเหมืองเหมืองจะไปไกลมากเหมืองถึงตรงนู้น ถึงหมดเลยนี่คือบริเวณเหมืองหมดเลยรอบๆนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน อันนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะสวยมากเพราะว่าเขาเปิดไฟเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นถังขยะเนาะไอเดียน่ารักเนาะ กวางเรนเดียร์ก็มี นี่เห็นไหม ทุกคนก็มาเที่ยวกันนะ นี่จะเป็นโคมไฟใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวเราเดินเข้าไป อ่ะเราจะเข้าสวนแล้วนะทุกคน อันนี้คือจะอากาศเย็นเนาะ ก็แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาว ฮู้ลมเย็นนะคะ ตอนนี้ลม แรงมาก พื้นที่ตรงนี้คือกว้างมากนะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวอยากมาชม แอดก็รับรองว่าไม่ผิดหวังนะ อันนั้นจะเป็น อ่า สระบัว เห็นไหม สระบัวแล้วก็หอคอยดู ดูวิว อ่ะแต่แอดจะพาไปดูเหมืองก่อน ดูสิทุกคน เหมืองนะ กว้างมาก คือเป็น เอาตรงนะตรงนู้นอะเป็นหมู่บ้านเล็กๆได้เลยนะ เออ เป็นหนทางนี่คือ เขาขุดเหมืองเนาะ แล้วเขาก็สร้างหนทางขึ้นมา เองนะ นี่เห็นไหม อันนี้คือทุ่งบัวตองทั้งหมดเนาะ แล้วก็เหมือง เหมืองไกลมาก ยาวมาก นะเดี๋ยวเราไปดู สถานที่ที่คนที่ชอบถ่ายรูปกันเนาะ มันจะเป็น คือถ้ารู้ว่าถ่ายตรงเนี้ยคือรู้แน่ๆเลยว่า อ๋อแม่เมาะ <laughs> เหนื่อย อ่ะตรงนี้ อ่ะอันนี้คือน่าจะชัดขึ้นเนาะ ดูข้างล่างก็จะเป็นทุ่งบัวตอง
ดอกบัวทอง
เห็นไหมทุกคน
ไม่มานะ
อันนั้นก็คือขุดเหมือนกันนะ แล้วก็ทำเป็น เขื่อนหรืออะไรสักอย่างเหรอ นั่นเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆ
ครับบ๊ายบาย กลับดีๆครับ
เห็นไหมมีถนนอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วมามาแม่ถ่าย ถ่ายรูปกับป้านิกแล้ว
เห็นไหม
กับป้านิก
เฮ้ย เขาก็ทำน่ารักนะ
ใช่ผมบอกเอง
อ่านี่ทุกคน ก็จะมีที่นั่งเนาะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ เหนื่อย <laughs> เดิน เดินมาคือโอ้ ตรงนู้นเห็นภูเขาไหมทุกคน อ่า มันจะมีเป็นแบบ ภูเขาเป็นดินขาวนะ อ่ะ ยางเขาย้อมสีให้แล้วเรียบร้อยนะ ตอนนั้นที่แอดมินมานี่คือเป็นยางล้อรถนี่แหละ ยางล้อรถจริงๆนะ <laughs> ใครอยากมาเที่ยวนะ มาได้นะ โอ้ โอเค นำเที่ยวก็ขอ จบเท่านี้ก่อนนะ <laughs> ไอ้ไม่รู้สึกหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวไปหาของกินก่อนนะทุกคน อันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ